สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ วันนี้มาอยู่ขอนแก่นครับ มาดูเจ้าซานี่ SY 215C โอ้ โหดโหดเลยครับ เห็นหน้ารถปออีทนะ หน้ารถดำ โอ้ ไม่ ซึ่งเขา ไม่รู้ครับ เป็นทีมงานไหนเนาะครับ มาดูฝีมือเท่า มันจานชูเปล่านี่ โอ้ โอ้ ซับอุไร เคลียร์เศษปูนครับ เริ่มเคลียร์แล้วอยู่ขอนแก่น ถูกดีครับ เป็นโรงงานถูกดี หัวหน้าสว โอ้ โอ้ วางแรง โอ้สติ๊กเกอร์ชาติเจริญทรัพย์ด้วย เยี่ยมหมดครับเนี่ย โอ้งานเยอะงานเยอะครับ วิ่งวิ่ง โอ้ วางแรงนะ น่าจะมีแต่เศษปูนครับเหล็กไม่น่ามีอะ โอ้ เอาเอา โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย เอา โอ้อันตรายครับอันตราย วางให้เป็นนะ มือแกสุดยอดอยู่ครับ อ้าวเต็มแล้ว ไม่นิ่มเท่าจานชูเลยนี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้